ก็ขออานิสงส์ ที่เธอได้กระทำความดีกันมา จงส่งผลให้เธอได้พบแต่สิ่งที่เป็นมงคลเสมอ ขออานิสงส์ที่เป็นผลของความดีที่เธอทำมามากต่อมาก จงส่งผลปรากฏแก่ความสุขของเธอเสมอ ก็ขอให้ผลของอานิสงส์ทั้งปวงที่ได้กระทำความดีกันมา จงส่งผลให้เธอพ้นจากความทุกข์ได้ง่ายเสมอ แล้วก็ผลของอานิสงส์ทั้งปวงที่เธอได้ทำมาจงตามคุ้มครองเธอ ตามคุ้มครองคนที่เป็นที่รักของเธอ ทุกค่ำเช้าเสมอ ขอให้ผลของบุญทั้งหลายที่กระทำกันมาจงเป็น ประโยชน์ต่อใจของเธอทุกเมื่อทำให้เธอสามารถก้าวล่วงเข้าถึงซึ่งปัญญา นำพาให้เธอหลุดพ้นจากเวทนาในอารมณ์ที่เศร้าหมองของเธอได้ทุกขณะ ขอให้ความดีที่กระทำด้วยความกตัญญูกตเวที มีต่อองค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาทรงเป็นประธาน ขอให้ความดีเหล่านี้จงย้อนมากลับสู่เธอ จงมีแต่คนรู้คุณของเธอ มีความยินดีในความตั้งใจดีของเธอเสมอ ด้วยเจตนาของเธอกระทำสิ่งใดลงไปด้วยความปรารถนาดีอันใดก็ขอให้คนและสัตว์ก็ดีผู้ได้รับรู้ถึงความตั้งใจของเธอจงรู้ว่าเธอตั้งใจดีกับเธอเสมอ ขออกุศลกรรมอันใดที่พึงปรากฏเป็นอานิสงส์จงพ่ายแพ้ต่อความดีของเธอทุกเมื่อ และขอประโยชน์แห่งความดีของเธอจงสามารถเผื่อแผ่ไปยังหมู่ชนทั้งหลาย ให้เป็นไปตามความปรารถนาของเธอได้ง่ายนับแต่นี้เป็นต้นไปตราบเท้าของเธอจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ